สายโยงไฟฟ้าใช้แทนสายสิญจน์เวลาจะบังสุกุล อุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว พอดึงภูษาโยง ไว้ด้านหน้าพระคุณเจ้าแล้วเราก็วางซองปัจจัยที่จะ ถวายท่านอุทิศส่วนกุศล อ่าพอวางเสร็จเรียบร้อยเราก็มานั่งพนมมือ พระท่านก็จะ อ่า
สักนิจา
อย่างก่อ บังสุกุลนะครับอนิจจาวัตสังขารานั่นแหละ
อ่า
พอท่าน บังสุกุลเสร็จท่านก็หยิบซองออก
อืม
ท่านก็หยิบซองเก็บเรียบร้อยของท่าน เสร็จแล้วมัคคนายกก็จะทำหน้าที่เก็บภูษาโยง โดยเพราะมันเป็นเครื่องไฟฟ้ามันก็กดสวิตช์
อืม อืม อืม
เก็บเรียบร้อย
มันแทนได้สายสิญจน์ อืม ครูบาท่านก็จะไม่ได้ม้วน ม้วนได้สายสิญจน์ลำบาก
ปกติก็โยมนั่นแหละเป็นคนทำหน้าที่นี้ท่านโยมก็ต้องไปหาซื้อมาไว้
<laughs> อ่า ครับ อันนี้คือภูษาโยงระบบไฟฟ้า